สวัสดีครับพ่อเพชรจากบ้านหลังสุดท้ายของน้องจรจัดนะครับ อย่างแรกพ่อเพชรต้องกราบคำว่าสวัสดีปีใหม่คุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านครับ ทุกคนครับเมื่อช่วงปีที่แล้วที่พวกเราได้ระดมทุนเพื่อที่จะ ซื้อยาบาเบโต้กำจัดเห็บหมัด แล้วก็ยาถ่ายพยาธิให้กับเด็กๆ ทั้ง 101 ชีวิตที่บ้านของพ่อ ตอนนี้ยอดยังไม่ครบนะครับ ขาดอีกเพียงแค่ 10,000 กับ 6,000 บาทเท่านั้นเอง พ่อเลยได้นำสินค้าของทางบ้านออกมาให้กับคุณพ่อคุณแม่นั้นได้ร่วมพิจารณากันครับ ตัวใหม่ล่าสุดที่ออกมาทันปีใหม่พอดีก็คือยาดมโป๊ยเซียน ซึ่งเป็นตัวที่ขายดีที่สุด ฝากคุณพ่อคุณแม่พิจารณา เพื่อให้เด็กๆนั้นได้ยาครบแล้วก็ตรงกำหนดในวันที่ 3 มกราปีใหม่นี้ ฝากด้วยนะครับทุกคน หากท่านใดสนใจสามารถกดไปที่กล่องข้อความ และทักหาพ่อได้โดยตรง และเดี๋ยวพวกเรามาร่วมด้วยช่วยกันถือว่าเป็นการมอบของขวัญให้กับเด็กๆในปีใหม่นี้นะครับ กราบขอบคุณทุกคนครับ